ครัวกากากคุณตี้ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ครับ
สวัสดีครับผมเราวันนี้เราทำเกี๊ยวเกี๊ยวใส่ชีสครับ
เกี๊ยวใส่ชีสเป็นไงครับเกิดมาไม่เคยกินครับ
ขั้นตอนง่ายๆเลยครับ หยิบแผ่นเกี๊ยวขึ้นมาครับ แผ่นเกี๊ยวเปล่าๆครับผม
อ่าฮะ
นี่ครับชีสโปะแม่งลงไปเงี้ยฮะ
แล้ว โปะงี้แล้วพับยังไงครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับต้องเอาน้ำแปะนิดนึงครับแปะนิดนึงครับผม อยากอยากได้รูปไหนครับ
เอาเอาเป็นสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมอะฮะสามเหลี่ยมก็พับเข้ามาแค่นี้ครับผม
อ๋อแล้วไอ้สี่เหลี่ยมที่กองอยู่ในจานนี่ของใครครับ เป็นผู้ไม่ประสงค์เอ่ยนามครับอยู่หลังครัวครับ
นี่ครับวิธีพับแบบที่สองครับผม
อ่าครับ
นี่ครับแผ่นเกี๊ยวเปล่าๆเราหยิบขึ้นมาครับเราฉีกชีสออกมาครับ ใส่แม่งเลยครับ กูใส่แม่งเลยไอ้บอลเอ้ย
ทำอะไรหรอคะ
ถึงครูอังคณาแน่
ทำอะไรหรอคะ
ไอ้บอลเอ้ย
อันนี้คือเจ้าแม่นะครับ
ถ้ากูทำแล้วมึงไม่กินนะเรื่อง
เจ้าแม่เกียวครับ
นี่เล็มให้ใครกินคะน้อง
นี้ถึง ถึงหูครูอังคณาแน่ นี่ครับผมห่อแบบ
อย่าโดนบล็อกออกจากหนึ่งทับเก้านะน้อง
นี่ครับห่อแบบ
เดี๋ยวออกจะสี่แก้มพอสี่สี่ละตี้
ท่านเต้ครับผม ห่อแบบ
ถ้าทำไม่สวยเรื่องนี้ถึงครูอังคณาแน่
ผมขอโทษ
นี่คือคำสั่ง
นี่ครับห่อแบบท่านเต้ตลิ่งชันครับผม
อย่าสัตว์เอากูเข้าไปอ้าง
นี่ครับ เราจะห่อมาได้ประมาณนี้
แล้วคุณตี้คิดว่ารสชาติมันเป็นยังไงครับ
หมาไม่แดก
<laughs>